สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ ผมจะพามาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม mt4 สำหรับเทรดทองคำนะครับ อันดับแรกนะครับ ใครที่ใช้ iPhone นะครับ ก็มาที่ App Store ส่วนใครที่ใช้ Android เนาะก็ไปที่ Play Store นะครับ จากนั้นนะครับก็กดค้นหาคำว่า mt4 นะ เอ็ม ที แล้วก็เลขสี่นะครับ mt4 เนาะก็กดเข้าไปเลย เลือกตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนี้เนาะ MetaTrader โฟร์ นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จก็ติดตั้งนะครับ ไม่มีอะไร ติดตั้งเสร็จก็กดเปิดนะครับ พอเรากดเปิดแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราสร้างบัญชี อ่า สร้างบัญชีเสร็จนะครับ เขาก็จะมีจำนวนเงินแบบนี้มาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเงินดอลลาร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเงินทดลองสำหรับทดลองเทรดนะครับ อ่า เขา เขาจะให้มาบัญชีตอนเปิดบัญชีแรกๆให้มา หนึ่งแสน เหรียญนะครับ แต่ว่าเรามากำหนดใหม่ก็ได้นะครับ มาที่การตั้งค่าด้านล่างเนาะ มาที่การตั้งค่าด้านล่างนะครับ การตั้งค่า แล้วเราก็มาที่บัญชีใหม่นะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็มาที่เปิดบัญชีทดลอง อ่า แล้วเราก็กดที่ Meta Demo เลยนะครับ อ่า เราก็ตั้งชื่อพอร์ตของเรานะครับ ว่าจะใช้ชื่ออะไร หมายเลขโทรศัพท์อะไรนะครับ ก็ใส่ไปเลย อีเมลนะครับ อีเมลก็ใส่เข้าไปเลย อ่า ตัวบัญชีเป็น Forex ยู เอส ดี เนาะ แล้วก็ อ่า leverage เนี่ยมัน มันมีให้ถึงแค่ หนึ่งร้อย นะครับ เราก็เอาเต็ม แม็ก เลยก็ได้นะ หนึ่งร้อย แล้วก็เงินฝากเนี่ย เราใช้แค่ หนึ่งหมื่น ก็พอนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ใช้ หนึ่งหมื่น เนาะ อ่า พอเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดลงทะเบียนเนาะ ด้านบน ตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ เท่านี้เนาะ อ่า เท่านี้นะครับ คือมันสามารถสร้างใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวที่เป็นพอร์ต demo เนาะ อ่า เราก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ อ่า โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่เงินต่างๆที่เขามีมาให้ ทีนี้เราจะเพิ่มนะครับ เราจะเพิ่มตัวที่เป็นทองคำเข้ามาเนาะ เรามาที่เครื่องหมายบวกด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็มาที่ forex นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นกดเครื่องหมายบวกสีเขียวนะ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ที่เป็น Go นะครับ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นด้านบนนะครับ เท่านี้นะครับ ตัวทองคำก็จะเข้ามาแล้วนะครับ นี่เนาะ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ ก็หน้านี้นะครับ ตัวที่เป็นลูกศรอยู่ตอนนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ เราจะเห็นคู่เงินเนาะ อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าถัดมาจะเป็นกราฟนะครับ หน้าถัดมาจะเป็นการซื้อขาย แต่ตอนนี้เรายังไม่มีการซื้อขายก็จะไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ แล้วก็ประวัติ ประวัติตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ ก็จะมีแค่ตัวที่เราฝากเงินเข้ามา หนึ่งหมื่น นะครับ มี มีเท่านี้เนาะ แล้วก็เราก็ดูประวัติการเทรดนะ รายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนนะครับ อ่า โอเค วิธีการซื้อขายเบื้องต้นนะครับ เราจะพูดเฉพาะทองคำนะครับ เราก็กดเข้าไปที่กราฟทองคำเนาะ นี่นะ แถวตัวล่างสุดนะครับ กดแช่ไว้นะครับ สำหรับ iPhone เนาะ กดแช่ไว้ ทีนี้เราจะเข้าไปดูกราฟก่อนนะ เราก็คลิกที่กราฟ ถ้าจะเราจะเข้าไปซื้อขายก็กดที่ซื้อขายนะครับ สมมติว่าผมไปที่กราฟก่อนเนาะ อ่า สมมติว่าโอเคเราเห็นกราฟแล้ว เอ้ย เรา เรามองว่า เอ้ย กราฟมันน่าจะจะลงหรือจะขึ้นนะครับ สมมติว่าเราวิเคราะห์โอเคแล้วนะครับ เราวิเคราะห์แล้ว เอ๊ะ มันน่า มันน่าจะพักตัวก่อนแล้วเราก็ขึ้นนะครับ เราก็มารอ buy ข้างล่างสมมุติเนาะ รอ buy ข้างล่าง อ่า รอ buy ด้านล่าง หรือจะไปรอ sell ด้านบนอะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราจะวิเคราะห์กราฟไปเนาะ สมมุติว่าเราวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ เราก็ทำการซื้อขายทีนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ สำหรับที่เข้ามาใหม่เลยเนาะ ตอนแรกเนี่ย ตรง ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัว เอ็ม สามสิบ เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปเป็น หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แล้วก็ day หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง วันนะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ ตัว ตัวล่างสุด เอ็ม เอ็น เนี่ย ก็คือ month นะครับ เดือน อันนี้เขาเรียกว่า time frame นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปในเรื่องของ time frame นะครับ ก็พูดคร่าวๆแบบนี้ก็ได้นะ คำว่า time frame สามสิบ นาทีคืออะไรครับ จะเห็นแท่งเทียนนะครับ มันจะเปลี่ยนไปทุกๆ สามสิบ นาทีจะเปลี่ยน หนึ่ง แท่งนะครับ ถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงก็ หนึ่ง ชั่วโมงเปลี่ยน หนึ่ง แท่งอะไรแบบนี้นะครับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือแท่งเทียน สี่ ชั่วโมงเนี่ย ผ่านไปสี่ชั่วโมงก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปหนึ่งแท่งนะครับ อ่า อ่า ถ้า day หนึ่งก็วันหนึ่งค่อยเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับแท่งเทียนนะครับ อ่า โอเคเนาะ อันนี้คือเบื้องต้นคร่าวๆแล้วกัน ทีนี้ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่ม indicator นะ เห็น เห็นตัว ตัวนี้ไหมครับ อ่า ตัวนี้นะ อ่า เราคลิกเข้ามาเนี่ย มันก็จะเพิ่มในเรื่องของ indicator นะครับ เพื่อนๆก็ไปลองเพิ่มดูได้นะครับ ไม่ยากเนาะ ตรงนี้ ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้ คลิก คลิกดูนะครับ มันจะมี indicator มากมายให้เราเลือกใช้นะครับ นี่นะ คลิกคำว่า indicator window หนึ่ง แล้วก็ indicator window สอง นะ อยากได้ อ่า indicator ตัวไหนเข้ามา เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจก็ลองเลือกดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นวัตถุ วัตถุมีอะไรบ้างนะครับ วัตถุเนี่ยก็จะมี มีเส้น สมมติว่าใช้เส้นใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม เส้น กรอบสี่เหลี่ยม สมมติเราตีกรอบไว้แบบนี้นะครับ ตีกรอบ เส้น แต่นี้เป็นเส้น trend line นะครับ ตีเส้น trend line เนาะ ตีเส้น trend line นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าเราจะลบเราก็เข้าไป เข้าไปตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ลบนะครับ เส้นทั้งหมดก็จะหายไปเนาะ เส้นทั้งหมดก็จะหายไป อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับในหน้าของกราฟ ก็ลองย้อนกลับ ย้อน ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับมาดูแล้วกัน เพราะว่าผมอาจจะพูดเร็วนิดนึง เพราะว่ามัน มันมีหลายตัวที่เราต้องใช้งานนะครับ ทีนี้การซื้อขายนะฮะ การซื้อขายเนี่ยเรา เราต้องย้อนกลับมาที่หน้าราคาก่อนนะครับ กลับมาที่หน้าราคา เราก็กดแช่ไว้ที่ทองคำเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่การซื้อขายนะครับ คือการซื้อขายเนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นตัว instant นะ ในด้านบนนี้นะครับ ด้านบนเนาะ คืออันดับแรกเนี่ย มันจะ มันอยู่ที่ N เอ่อ instant นะครับ instant พออยู่ที่ตรงนี้นะครับ มันจะ ถ้าสมมติว่าเรากด sell มันก็จะ sell ให้เลย ถ้ากด buy มันก็จะ buy ให้เลยนะครับ ถ้าเป็น buy limit เนี่ย สมมุติว่าราคาปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นะครับ เป็น สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเวลาเราตั้ง ตั้ง buy เอ่อ buy limit เนี่ยนะครับ buy limit เราก็ต้องตั้ง ตั้งต่ำกว่าราคา เช่น สมมติว่ามันอยู่ สองพันสี่ร้อย เนี่ย เรา เรามองว่ามัน มันน่าจะย่อกลับลงไปที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหมครับ เราก็มาตั้งนะครับ ราคาเนี่ยที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวนะ เก้าเก้าห้า นะ ทีนี้เราก็มาดูว่า เราก็มาดูว่า ถ้ามันหลุด หนึ่งเก้าเก้าห้า ลงไปเนี่ย ไป หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ย เราต้องยอมแพ้นะครับ ทีนี้พอได้ราคา หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ย เราจะมาเก็บกำไรตรงไหน เราเก็บกำไรที่ สองศูนย์ศูนย์ห้า สมมตินะครับ เราเก็บกำไรที่ หนึ่งพัน จุดนะครับ เรายอมแพ้ที่ ห้าร้อย จุดนะ สมมตินะ อันนี้คือง่ายๆเบื้องต้น ทีนี้การออกล็อตเนี่ย lot size นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าทุน ทุน หนึ่งหมื่น เนี่ย เอาแบบ standard นะ ที่เขาเทรดกัน ก็ใช้ล็อต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือใครจะเป็นแบบ เอ่อ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดความเสี่ยงเป็นเปอร์เซ็นต์ เช่น หนึ่งหมื่น เขาจะเสี่ยงได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตต่อครั้งนะครับ เขาก็จะคำนวณล็อตออกมาว่าจะใช้ล็อตเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมติว่าเขาติดลบ สมมุติว่าตลาดมันผิดทางเนี่ย มันติดลบอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะ cut loss ทันที cut loss คือการยอมแพ้นั่นเองนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่วิธีการ แต่ยังไงต้อง ต้องมี stop loss ต้องมีการ cut loss นะครับ ในเรื่องของถ้ามันตลาดผิดทางเราก็ต้องยอมแพ้นะครับ อย่าปล่อยให้ตลาดลากยาวๆนะครับ สมมุติว่าผมใช้หลอดที่ ศูนย์จุดสองแปด สมมุตินะครับ ถ้าผมแพ้เนี่ย ผมจะเสียเท่าไหร่ ผมก็จะคำนวณไว้เรียบร้อย ถ้าได้กำไรผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะคำนวณทีนี้ผมก็จะกดส่งเข้าไป พอกดส่งครับ มันก็จะไปตั้งออเดอร์ไว้รอ มันจะยังไม่ออกออเดอร์ให้ทันที เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราตั้ง buy limit ไว้ อ่า ตั้ง buy limit นะครับ ถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็น sell limit นะครับ ก็จะไปตั้งในราคาที่สูงกว่า สองพันสี่ร้อย นะครับ สมมติว่าเรากดส่งเนาะ นี่ ตอนนี้มันตลาดปิดนะครับ วันนี้ตลาดปิด เพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะ ทีนี้ อ่า โอเค อ่า ในทางกลับกัน ทีนี้เรามาดู sell limit นะครับ sell limit อ่า ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย เราคิดว่า เอ๊ะ สองพันสี่ร้อย นี่มันยังน่าจะไปได้ต่อนะ ถ้าคิดว่ามันจะไปได้ต่อใช่ไหมครับ อืม เราไปรอ sell ที่ สองพันสิบ ดีไหมนะครับ เราก็ตั้งราคาที่ สองพันสิบ เราจะยอมแพ้ที่ สองพันสิบห้า นะครับ สองศูนย์หนึ่งห้า สมมติเรายอมแพ้ที่ ห้าร้อย จุดนะ สมมุตินะครับ อ่า ทีนี้เราจะไปเก็บกำไรตรงไหน เราจะไปเก็บกำไรกันที่ หนึ่งเก้า เก้าห้า สมมติเราจะไปเก็บกำไรที่ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ก็กดส่งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปตั้งออเดอร์รออะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราตั้ง แบบนี้เสร็จเรียบร้อยเราก็รอนะครับ ทีนี้เราก็รอ รอจนกว่าราคามันจะไปถึงออเดอร์ของเรา แล้วเขาจะเปิดออเดอร์เองนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร คือถ้าตลาดมันขึ้นไปต่อ โอเค มันก็โดน stop loss ก็คือเราต้องยอมแพ้นะครับ อ่า แบบนี้เนาะ สำหรับ buy limit sell limit นะครับ ส่วน buy stop sell stop เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ต่างหากนะครับ มาทบทวนกันอีกที เพราะมันมันมันจะยาวไปเนาะ จะยาวไป เอา buy limit กับ sell limit ก่อน แล้วก็ instant instant คือเข้าซื้อทันทีนะครับ เข้าซื้อในราคาปัจจุบัน เข้าขายในราคาปัจจุบัน สมมุติว่า สองพันสี่ เนี่ย เราคิดว่า เอ๊ะ เราอยากจะ sell เลย เราก็กด sell มันก็จะเปิดออเดอร์ให้ทันที ส่วนตัว buy สมมติว่า เอ๊ะ เราคิดว่ามันน่าจะไปถึง สองพันสิบ นะ เราก็กด buy มันก็จะออกออเดอร์ให้ทันทีเหมือนกันนะครับ เราก็ตั้งตั้ง stop loss ตั้ง ที พี ไว้เหมือนกันนะครับ ว่าเออเรายอมแพ้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ เราก็กด buy กด sell ไป แล้วแต่การวิเคราะห์นะครับ อันนี้คือเบื้องต้นในการใช้งานนะ ตอนตอนนี้นะครับ หน้าปัจจุบันเนี่ย การซื้อขายเราก็จะเป็นหน้านี้อยู่เนาะนะครับ ก็เราก็จะมีทุนอยู่ หนึ่งหมื่น นะครับสำหรับ พอร์ต demo ของเราเนาะผมผมให้กำหนดไปที่ หนึ่งหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่น เนาะเพราะว่าตอนหลังจากที่เราทดสอบเสร็จแล้วนะครับ การซื้อขายเราคล่องแล้ว เราได้จังหวะการเทรด เราได้ท่าเทรดเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เปิดบัญชีบัญชีจริงนะครับสำหรับการเทรดจริง แต่นะครับต้องผ่านกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นการวัดสภาพจิตใจของแต่ละคนว่าเอ๊ะมันเทรดแล้วเนี่ยระหว่างเงินทดลองเทรดชนะมาตลอด แต่พอเรามาเปิดบัญชีจริงทำไมเราเทรดแล้วแพ้นะครับ แพ้ตลอดเลยอะไรแบบนี้ มันก็มีนะครับ ทีนี้มันก็จะมาพูดในเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับ ว่าเออมันเป็นยังไง เราต้องบริหารทุนที่เป็นเงินจริงๆเนี่ยยังไง เพราะว่าเวลาใช้เงินจริงมันจะตื่นเต้นนะครับ มีความกดดันต่างกันจากเงิน demo นะครับ เงินทดลองเนาะนะครับสำหรับท่านใดนะครับ อยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ฟรีเลยนะครับ ผมไม่ได้มีค่าใช้จ่าย ไม่ได้เปิดคอร์สสอนอะไรนะครับ ออยากจะเข้ามาเรียนรู้ก็ยินดีนะครับ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับใครมีข้อมูลอะไรตรงไหนสงสัยนะครับ สอบถามทิ้งไว้ได้นะครับ ที่ที่ใต้คอมเมนต์ ผมถ้าอะไรที่ผมยังไม่รู้ผมก็จะไปหาคำตอบมาให้นะครับ เพราะว่าการเทรดมันค่อนข้างที่จะ เป็นข้อมูลที่ เขาเรียกว่า random walk นะครับ ก็คือข้อมูลเนี่ยมันสุ่ม ไปเรื่อยๆเนาะ มันไม่มีหยุดนิ่งนะครับ เราก็ต้องหาเทคนิควิธีการในการเทรดไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆเหมือนกัน ไม่มีหยุดนะ หยุดไม่ได้นะครับ เราหยุดแล้วเราก็จะไม่ทันตลาดนั่นเองเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็หวังว่า พี่ๆเพื่อนๆคน ที่เข้ามาชมนะครับ ก็น่าจะได้ ข้อมูลความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ